เป็นเป็นมาตรการที่ดีอยู่แล้วครับ แล้วก็ทุกคนที่จะมาร่วมงานควรจะต้องตรวจนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราต้องระวัง
ดีค่ะ จะได้รู้ว่าทุกคนปลอดภัย
เป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวนะโควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราไปไปอีกนานนะคะ การป้องกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ดีใจนะครับ เห็นมาตรการความปลอดภัยอ่ะผมว่ามันโอเคแล้วนะ ก็ช่วยๆกันอ่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้เริ่มสักที
เอาถ้าสะดวกก็สามารถตรวจเองที่บ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกได้ด้วยว่า จะเอาแบบแหย่จมูกหรือว่าตรวจผ่านน้ำลายนะครับ แต่อย่าลืมตรวจ ผลตรวจต้องไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ
ดีมากๆนะครับ ก็อยากจะบอกว่าทำให้เราปลอดภัยนะครับ มั่นใจสิ่งสำคัญนะครับ ประเทศไทยจะได้เดินต่อครับ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยไร้คำบรรยาย ปีนี้คือตั้งใจมาแบบสิบโลจริงๆ มาลองดูซิว่าเป็นยังไง เพราะว่า โอกาสจะมาวิ่งในสนามราชมังคลากีฬาสถานแบบนี้มันไม่ได้ง่ายๆ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้น นับหนึ่งใหม่เลยสำหรับโควิดระลอกสามนะ เราเริ่มนับหนึ่งใหม่มันไม่สาย ดีกว่าเราติดลบอะถ้าเราไม่เริ่ม
เป็นไปตามเป้าหมายที่ผมวางเอาไว้นะครับ ผ่านไปเข้ารอบชิง รู้สึกภูมิใจครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า คบไปตั้งปีหนึ่งแล้วเพิ่งได้มาวิ่งในสนามแห่งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ วันนี้รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวต้องไปลุ้นในรอบชิงอีกทีหนึ่งค่ะ
อยากจะบอกว่าอยากวิ่งมากๆนะครับ เราก็ยังออกกำลังกายกันอย่างปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนการ์ดอย่าตกนะครับ ออกกำลังด้วยกำลังกายด้วยกันอย่างมีความสุข
วิ่งปลอดภัยไร้โควิด